ถึงจะมีพลังวิเศษแต่ก็ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหน ฮะ จะทำอะไรอ่ะนี่กาจับมันไปขังคุกใต้ดิน คุณครูน่ะชีวิตของเธอก็เหมือนพวกเราเพราะครูคนนี้ชอบดูหนังมากๆโดยเฉพาะตอนแอบดูในห้องเรียน เน่คุณน้อยครูรู้ใช่ไหมว่าทางโรงเรียนของเราน่ะอัปเดตกฎใหม่แล้วนี่ห้ามดูหนังแล้วก็เอาซูเปอร์ฮีโร่หรือ character อะไรในนิยายน่ะเข้ามาเด็ดขาดเข้าใจนะเฮ้ยเซ็งเป็ด ยังไงกฎก็คือกฎแหละเนอะ เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆอะฮะ
Hmm.
นี่คนอะไรกันมาเยอะขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยเข้าเรียนได้แล้วนี่นายอย่าออกมาสิ นี่เธอมาเรียนแล้วจะเอาผมเช็ดเท้ามาทำไมนะฮะอลาดินถ้าคุณจับได้ฉันสวยแน่ๆเลย ไงจ๊ะเธอจ๋าอยากกินอะไรหน่อยไหม ว้าวของสวยๆเยอะเลยอะ แหมค่าผลไม้ทุกวันนี้มันแพงต้องหารายได้มาจ่ายนะสิ นั้น เดี๋ยวนะ
Hmm.
นั่นพวกเธอทำอะไรกันอยู่อะฮะ
Hmm.
นายเป็นใครเนี่ย ครูคะคือ เฮ้ยปิดบังไปก็เท่านั้นคือ อ่ะนี่นายอลาดินนี่
Hmm.
นี่แกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปแล้วครับครูแต่ขอบคุณสำหรับสร้อยนะครับ <laughs> อ้าวลูกโป่งสีแดงสวยจังเลย <gasps> นั่นใครอ่ะ ฮะหนังสือนี่นายเป็นเพนนี่ไวส์จริงๆหรือเปล่าฉันก็แค่อยากจะไปเรียนหนังสือบ้างอ่ะขอไปด้วยนะ
Hmm.
no no no
Mm-hmm.
สวัสดีค่ะคือวันนี้มันเกิดหนูอะ เธอจะเอาลูกโป่งมาเรียนหรือมาขายตามงานวัดไม่ทราบ
Hmm.
เพนนี่ไวส์ซ่อนเร็วเข้า เฮ้ยคือได้ออกมาแบบนี้เราต้องโดนจับได้แน่เลย
Hmm.
หลบก่อนแล้วเพนนี่ไวส์ นี่เหรอที่เรียกว่าการเรียนหนังสือ ก็ฉันตื่นเต้นดีนะ
อืม
นั่นอะไรแวบๆตัวขาวๆแดงๆ ตัวตลกไม่ฉันกลัวตัวตลก
อืม
เย้ไม่ได้เรียนแล้วเหรอนี่มันอะไรอ่ะครูครับตื่นมาเล่นกันดีกว่า
หืม
ไม่ตัวตลก
หืม
ครูครับชอบลูกโป่งไหม
อืม
อ้าวเป็นลมอีกแล้วอะไรกันเนี่ย
Oh.
โทษทีนะเพนสีฉันคงต้องพานายกลับท่อแล้วล่ะ
หืม
แต่ว่าฉันยังไม่อยากไปนี่นะ8 โมงเช้าได้เวลาเข้าเรียน สวยแล้วเข้าเรียนสายไปครึ่งชั่วโมงแบบนี้โดนครูด่าแหงเลย นักเรียนที่มาสายนั่งที่เร็วๆเข้าขอบคุณค่ะ ฮะนั่นใครน่ะตัวประหลาด ใครน่ะ
อืม
ฮะ The Mask ว้าวหน้าไม่เหมือนตัวตลกแต่ก็ยังน่ากลัวเหมือนกันน่ะ
Hmm.
แล้วก็ เพลงมาจ้า ว้าวนี่มันอะไรกัน step dance ขั้นเทพจริงๆอะแบบนี้เราก็ไม่ได้เรียนแล้วใช่ไหมเธอ แหมมาจีบกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้ก็เขินแย่ เปล่าๆฉันไม่ได้เขินซะหน่อยแหมคนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย มาสิจ้า แล้วนี่เปลี่ยนชุดซะหน่อย ช่างวิชานี้เถอะ มาเต้นกันดีกว่านะครูคนสวย ว้าวนี่มันพลังแห่งความรัก อุ้ยตายแล้วสวยแล้วทำไมทำครูหลุดมือ แก ทำแบบนี้กับฉันต่อหน้านักเรียนได้ยังไงใส่หัวออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ อ้าวครูปกติแล้วเหรอคะ ในขณะที่ครูกำลังเขียนกระดานอยู่ เพื่อนของเราก็ทำอะไรที่สนุกกับการนั่งเรียน <laughs> น่าเบื่อจังอ่านการ์ตูนดีกว่าใครจะไปนั่งเรียนเมื่อมีของสนุกให้ดูสปอนบ๊อบกอบกู้โลก ฮะนั่นใครอ่ะ
หืม
อย่าบอกนะว่าสปอนบ๊อบ นี่ดูนั่นสินั่นสปอนบ๊อบนี่นะ ว้าวเจ๋งจังเลยอ่ะ สปอนบ๊อบมาเยี่ยมทุกคนถึงคลาสเลยล่ะเนี่ย
Hmm.
เหรอนี่พวกเธอไม่ตั้งใจเรียนกันอีกแล้วเหรอ ไหนดูสิ
Mhm.
เอามานี่ฉันจะยึดไว้เลิกเรียนค่อยมาเอานะแต่ไม่มีอะไรที่จะหยุดความสนุกได้ เมื่อมีสปอนบ๊อบวู้ฮู้แค่แป๊บเดียวสูตรทั้งหมดก็หายเจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่าสปอนบ๊อบทำความสะอาดเก่งนะจะบอกให้อ๋อรอบสองก็ยังสะอาด
Hmm.
เอาล่ะทุกคนเรามา dance กันดีกว่า นี่มองอะไรกันนะฮะ ฮะ นี่แกมายืนอยู่ข้างหลังฉันตลอดเลยเหรอไอ้โรคจิตฟองน้ำออกไปเดี๋ยวนี้นะ ลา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  โอ้นี่แหละที่เขาเรียกว่าห้องเรียน ว้าวฉันชื่ออลิสจากวันเดอร์แลนด์
Hey.
ฉันเพิ่งกลับมาจากแคมป์น่ะเขากินเห็ดกันฉันก็เลยเมานิดหน่อย แต่ฉันกำลังตามหาเพื่อนของฉันอยู่ ไงอลิส ได้เวลาที่เธอต้องไปแล้ว เวลามันเดินอยู่นะ ติ๊กตอกอลิสเธอดูเมามากไปตั้งสติก่อนดีไหมหนู นี่เธอนั่งที่สิ ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะฉันกำลังตามหากระต่ายเพื่อนรักของฉันอยู่ เออนั่นหรือเปล่า เออไงกระต่ายฉันไปด้วยรอก่อน
Hmm.
เร็วเข้าอลิสจะหมดเวลาของวันเดอร์แลนด์แล้ว ลงมาเลยอลิสเราไปกันได้แล้วนะนี่มันบ้าอะไรเนี่ย เอาล่ะสมปองสมชายสมศรีสมมะเขือ
Mhm.
นี่เธอเป็นใครเนี่ยแต่งตัวประหลาดมาก
Hmm.
ฮะบัตรผ่านทางไม่จำกัด ฉันชื่อเลโล รหัส5คนอื่นทะลุโลกไงเสียใจด้วยเหรอจ๊ะ character ในหนังห้ามเข้า และนี่เธอแต่งตัวอะไรมาโรงเรียนเนี่ยเขาควรจะแต่งตัวสุภาพกว่านี้รู้มะจะไปได้ เฮ้ยจริงๆเลยกว่าจะได้สอนต้องมาเจอกับพวกเพี้ยนๆแบบเนี้ย เอาล่ะนักเรียนเดี๋ยวนะนั่นใครน่ะ รหัส5คนอื่นทะลุโลกอีกแล้วเหรอนี่เธอพูดไม่รู้เรื่องหรือไงหรือว่าเธอเมายาเหมือนยายอลิสคนเมื่อกี้อะ
Hmm.
หวัดดีค่ะฉันแต่งตัวเหมือนคนทั่วไปแล้วนะคะ ฮะนั่นโคบันดาลัสนายดูผอมลง
Mhm.
นี่ฉันพูดด้วยทำไมไม่ตอบอ่ะ เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะเธอออกไปเดี๋ยวนี้โทษทีนะแต่คลาสของฉันไม่ต้อนรับตัวละคร เอาตั๋วของเธอออกไปด้วยไปใช้กับทางด่วนนู่นไป
Hmm.
เอาล่ะวันนี้เราจะสอบกันเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีตัวประหลาดเข้ามาไม่อยู่จริงๆอ่ะเยี่ยมทีนี้สไปเดอร์แมนก็มา
Hmm.
ให้ตายสินี่นายไม่เห็นป้ายห้ามหรือไง ห้ามตัวละครเข้ามาออกไปเดี๋ยวนี้ คิดแล้วว่าจะไล่แมงมุมอย่างเราได้ No way
อื ม
ฉันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เชียวนะ แล้วก็ไม่มีใครกล้าไล่ฉันด้วย <laughs> ครูจำไว้นะห้ามไล่แมงมุมเองสไปเดอร์แมนนายควรเป็นคนดีไม่ใช่หรอ แล้วก็ครูจะสั่งงานไว้อาทิตย์หน้านะเดี๋ยวอ้าวนี่พวกเธอฉันยังพูดไม่จบเลยอ่ะ เฮ้ยเด็กสมัยนี้โหกันทีฉันเหนื่อยมากแล้ววันนี้ได้เวลาเปิดเผยร่างที่แท้จริง โอ้คุณก็คือ คุณชอบแผนแอบเอาตัวละครจากในหนังเข้ามาเรียนในห้องเรียนของเราหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปฮาๆจาก Troom Troom Wow กดเลย